การ์ดเวทมนต์ธรรมดาสุดแสนทรงอำนาจ ทรงอำนาจยังไงนะเหรอเพราะว่ามันสามารถทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวบน field ได้ยังไงล่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับตามชื่อหัวข้อคลิปเลยการ์ดเวทมนต์ธรรมดาที่มีเอฟเฟกต์ว่าทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวบน field ครับซึ่งก็กลับมาที่จักรวาลการ์ดแนวนี้บ้างนะครับที่ว่าคัดการ์ดที่มีเอฟเฟกต์เป็นเงื่อนไขเป็นธีมเดียวอะไรแบบนี้นะครับโดยที่คลิปนี้เนี่ยก็จะเอาเป็น keyword คำนี้แหละครับว่าเอฟเฟกต์การทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวบน field ครับซึ่งการทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวบน field ในที่นี้นะครับแน่นอนว่าถ้าท่านผู้ชมเล่นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักมีหมดเลยครับผมเอฟเฟกต์แนวๆนี้นะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขกำกับแล้วก็มีการบีบแคบออกมาอีกว่าการทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวบน field เนี่ยมันต้องมีเงื่อนไขอะไรมันต้องมีเอฟเฟกต์อะไรยังไงที่มาก่อนหน้านั้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับด้วยความที่ว่าผมสนใจการ์ดเวทมนต์ธรรมดาเป็นหลักนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าเป็นแบบการ์ดเวทมนต์แนวๆอื่นหรือกระทั่งพวกการ์ดกับดักหรือการ์ดมอนสเตอร์ที่มีเอฟเฟกต์คล้ายๆอย่างเงี้ยจะสามารถทำเพิ่มไปอีกคลิปนึงได้หรือเปล่านะครับแต่ว่ามาเคลียร์ของคลิปนี้ให้เรียบร้อยกันก่อนเนาะการ์ดที่ผมคัดมาคุยในคลิปนี้นะครับจะมีทั้งหมด27ใบครับผมซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะเยอะขนาดนี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากผมใส่ keyword ว่าทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวบน field ครับผมทีนี้ไอ้คำว่าทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวบน field มันก็จะต้องมีเรื่องของการขยายคำพูดตรงนี้นะครับว่ามันมีคำขยายเพิ่มเติมมาด้วยในการ์ดใบอื่นเนาะก็คือจะมีเป็นพวกว่าทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวที่เป็นเผ่าจุดๆนะครับหรือทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวหลังจากที่จุดๆทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวบน field ของเราทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวบน field ของอีกฝ่ายนะครับพอมีการขยายประโยชน์ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการ์ดหลายใบมากขึ้นให้เรามาพูดคุยกันได้ซึ่งถ้าท่านผู้ชมดูจากปกคลิปเนี่ยผมเชื่อว่ามีการ์ดหลายใบที่ท่านผู้ชมคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับแต่อย่างที่บอกว่าพอมีการขยายคำว่าทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวด้วยบริบทอื่นๆนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยมันอาจจะยังมีการ์ดใบอื่นที่ให้ท่านผู้ชมได้รับรู้เอาไว้แล้วก็เผื่อใครสนใจก็เอาไปใส่ใน deck ที่ท่านผู้ชมชื่นชอบกันได้อีกทีหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวก็จะมาไล่เรียงกันให้นะครับว่าการ์ด 27 ใบในคลิปนี้จะมีอะไรบ้างซึ่งที่จำนวนมันเยอะขนาดนี้เพราะว่าการ์ดบางใบเอฟเฟกต์สั้นมากครับผมแต่เพื่อให้เห็นภาพรวมเนาะเราก็มาดูกันทีละใบเลยเริ่มที่ใบนี้นะครับใครไม่รู้จักการ์ดใบนี้นะตีตูดเลยนะครับการ์ดใบนี้มีชื่อว่า Black Hole นั่นเองนะ Black Hole นะครับเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาครับผมเอฟเฟกต์ของมันประโยคเดียวจบเลยคือทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวที่อยู่บน field ครับการ์ดใบที่ 2 ให้เร็วไวนะครับ Thunderbolt นั่นเอง Thunderbolt นะครับเป็นการ์ดเวทมนต์ที่ทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวบน field ของอีกฝ่ายครับผมก็คืออันนี้ผมดูเรียงๆกันอยู่นะเอฟเฟกต์ของ Thunderbolt เนี่ยมันแค่ใส่คำว่าของอีกฝ่ายเข้ามาเพิ่มครับผมก็ทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวบน field ของอีกฝ่ายเป็นเอฟเฟกต์ที่ท่านผู้ชมน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วสำหรับ2ใบแรกนี้นะครับทีนี้เราจะเริ่มมา scope กันแล้วนะว่าทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวมันจะมีอะไรเพิ่มเติมจากนี้บ้างเริ่มจากการ์ดใบนี้เลยรู้จักกันหรือเปล่าครับลมหายใจแห่งเทพเจ้าครับลมหายใจแห่งเทพเจ้าเป็นการ์ดเวทมนต์ที่เมื่อเราใช้งานแล้วทำลายมอนสเตอร์เผ่าหินผาทุกตัวที่หงายหน้าอยู่บน field นะครับอันนี้เปิดเป็นเผ่าหินผามาแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะได้เห็นแนวๆนี้เพิ่มอีกในเผ่าอื่นนะครับดูที่ใบต่อมาอย่างเงี้ยนะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้คือฝนกรดครับผมฝนกรดเป็นการ์ดเวทมนต์ที่ว่าทำลายมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรทุกตัวที่หงายหน้าอยู่บน field การ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือสังหารนักรบ สังหารนักรบก็เป็นการ์ดเวทมนต์ที่ว่าทำลายมอนสเตอร์เผ่านักรบทุกตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ครับและต่อมาก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์ที่ชื่อว่าขับไล่ปีศาจขับไล่ปีศาจก็ตามตัวนะครับทำลายมอนสเตอร์เผ่าปีศาจทุกตัวที่อยู่บน field ครับและต่อมาอีกอันนึงนะครับก็คือล่าแม่มดครับล่าแม่มดก็ทำลายมอนสเตอร์เผ่าจอมเวททุกตัวที่หงายหน้าอยู่บน field นะครับอันนี้ก็คือจะมีการ์ดที่ทำลายพวกมอนสเตอร์ต่างๆที่เป็นเผ่านู้นเผ่านี้ในบริบทของการ์ดเวทมนต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับการ์ดเวทมนต์ธรรมดาที่ทำลายมอนสเตอร์เผ่ามังกรทุกตัวทำลายมอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์ทุกตัวอย่างนี้ก็จะไม่มีนะครับแล้วก็สังเกตว่าไอ้พวกการ์ดทำลายเผ่านู้นเผ่านี้ที่เล่ามา 4-5 ใบเมื่อกี้นะครับก็ว่าในเรื่องของการทำลายทุกตัวบน field นะบน field ของเราก็จะโดนด้วยการ์ดใบต่อมาเลยครับผมการ์ดใบนี้คือสู่สุคติครับสู่สุคติก็เป็นการ์ดเวทมนต์ที่ว่าใช้ปุ๊บทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวที่มีการติดตั้งการ์ดสวมใส่อยู่นะครับและตามมาที่การ์ดใบต่อมาหมอกฝนปีศาจครับโดยการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับเอาไว้ใช้สำหรับ demon ผู้ถูกอัญเชิญหรือจะเป็นมอนสเตอร์เผ่าสายฟ้าก็ได้นะครับเมื่อใช้งานแล้วก็เลือกมอนสเตอร์ที่เข้าเงื่อนไขตามนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้ทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวบน field ของอีกฝ่ายที่มีพลังป้องกันต่ำกว่าพลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกของเรานั่นเองครับซึ่งอย่าง demon ก็พลังโจมตี 2,500 ใช่ไหมถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์พลังป้องกันต่ำกว่าเท่านี้ปุ๊บก็ถือว่าเละเทะกันไปได้เลยทีเดียวนะเห็นไหมว่าการ์ดใบนี้ก็นับว่าเฮ้ยอยู่ใน keyword ของการทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้ทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวบน field ของอีกฝ่ายแล้วก็มีตัวฟิลเตอร์ว่าต้องมีพลังป้องกันต่ำกว่าพลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกเพื่อใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับน่าจะเริ่มเห็นภาพกว้างๆขึ้นมาแล้วเนาะและตามมาที่การ์ดใบต่อมานะครับการ์ดใบนี้คือ Burst Stream ทำลายล้างครับ Burst Stream ทำลายล้างก็เป็นการ์ดเวทมนต์ที่เป็นชื่อท่าไม้ตายของ Blue Eyes White Dragon นะครับโดยที่การ์ดใบนี้ใช้งานได้ตอนที่เรามี Blue Eye White Dragon อยู่บน field นะครับทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวบน field ของอีกฝ่ายจบครับผมและทีนี้การ์ดใบนี้ใน turn ที่เรามีการใช้งานมันนะครับ turn นั้น Blue Eye White Dragon ก็จะไม่สามารถโจมตีได้และการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้ก็มี keyword ว่าทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวซะด้วยครับเป็นยังไงมาดูกัน Thousand Energy ครับ Thousand Energy นะครับผมถ้าเราใช้งานมันแล้วมอนสเตอร์ธรรมดาที่มีเลเวล2ทุกตัวบน field ของเรายกเว้นโทเค็นนะพลังโจมตีกับพลังป้องกันตั้งต้นจะเพิ่มขึ้น 1,000 point ครับซึ่งอันนี้ก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้กับมอนสเตอร์บน field ของเราโดยที่ว่าตอนจบ turn หรือก็คือจบ end phase ไปเสร็จปุ๊บนะครับมอนสเตอร์ธรรมดาเลเวล2ทุกตัวบน field ของเราก็จะต้องถูกทำลายซึ่งเอฟเฟกต์ประมาณนี้มันก็มีในการ์ดบางใบเหมือนกันเนาะที่ว่าเพิ่มพลังโจมตีแบบนี้แบบนี้แล้วแต่ว่าพอจบ turn ปุ๊บทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวที่เข้าเงื่อนไขการถูกเพิ่มพลังโจมตีอะไรแบบนี้ครับการ์ดใบต่อมานะครับการ์ดใบนี้คือ Special Hurricane ครับ Special Hurricane เป็นการ์ดเวทมนต์ที่ว่าทิ้งการ์ดจากบนมือของเรา1ใบนะครับแล้วทีนี้บน field ตอนนั้นมีมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษมากี่ตัวให้ทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวที่เข้าเงื่อนไขนั้นนะครับและการ์ดใบต่อมาเลยนะครับ Triangle Power ครับ Triangle Power นี่ก็เอาคล้ายกับ Thousand Energy นะครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือว่า มอนสเตอร์ธรรมดาเลเวล1บน field ของเราทุกตัวนะครับพลังโจมตีกับพลังป้องกันตั้งต้นของมันจะเพิ่มขึ้น 2,000 point ยกเว้นตัวโทเค็นนะและทีนี้ในช่วง end phase นะครับให้ทำลายมอนสเตอร์ธรรมดาเลเวล1ทุกตัวที่อยู่บน field ของเราณตอนนั้นเลยครับผมก็เป็นการมันเข้าข่ายเดิมนะครับผมเพิ่มพลังโจมตีเสร็จปุ๊บจบ turn ปุ๊บมอนสเตอร์ทุกตัวก็ถูกทำลายไปเท่านั้นเลยครับการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือคลื่นเล็กคลื่นใหญ่ครับคลื่นเล็กคลื่นใหญ่เป็นการ์ดเวทมนต์ที่ว่าใช้แล้วทำลายมอนสเตอร์ธาตุน้ำที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราทุกตัวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราทำลายการ์ดไปกี่ใบเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ธาตุน้ำแบบพิเศษจากบนมือนั้นตามจำนวนตัวที่ถูกทำลายไปได้เลยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์อีกแนวนึงแล้วนะครับผมทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวก่อนแล้วก็เอาไอตัวแทนของทุกตัวนั้นจำนวนเดียวกันอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษอะไรประมาณนั้นครับการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ดที่คุ้นเคยกันดีเนาะ Lightning Vortex ครับ Lightning Vortex เป็นการ์ดเวทมนต์ที่ว่าทิ้งการ์ดจากบนมือของเรา1ใบนะครับหลังจากนั้นทำลายมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายทุกตัวครับและการ์ดใบต่อมาโอจามัสเซลครับโอจามัสเซลเป็นการ์ดเวทมนต์ที่ว่าเลือกมอนสเตอร์ชื่อโอจามะคิง1ตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรานะครับแล้วทีนี้ให้เราทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวบน field ที่ชื่อติดว่าโอจามะนะครับผมหลังจากที่ทำลายเสร็จแล้วพลังโจมตีของโอจามะคิงจะเพิ่มขึ้น 1,000 point ต่อ 1 ตัวที่ถูกทำลายไปนั่นเองครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการทำลายโอจามะทุกตัวนั่นเองครับและการ์ดใบต่อมาเมจิกเกียร์ครับเมจิกเกียร์เป็นการ์ดเวทมนต์ประจำซีรีส์ของแอนติเกียนะครับโดยที่การ์ดใบนี้เมื่อเราใช้งานมันเสร็จแล้วให้ส่งการ์ดติดชื่อแอนติเกียที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรา3ใบลงสู่สุสานไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่าแอนติเกียโกเลมจากบนมือกับจากใน deck อย่างละ 1 ตัวนะครับอัญเชิญลงมาบน field แบบไม่สนใจเงื่อนไข หลังจากนั้นนะครับให้ทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวบน field ของเรายกเว้นตัวแอนติเกียโกเลมที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมานั้นนั่นเองครับผมหลังจากที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้นะครับให้นับ turn ไปอีก2 turn ว่าเราจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติได้นะการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Zero Max ครับผม Zero Max เป็นการ์ดเวทมนต์ที่ว่าถ้าบนมือของเราตอนนั้นมีการ์ด0ใบนะครับหรือไม่มีการ์ดเลยเนาะเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Infinity 1 ตัวในสุสานของเรานะครับเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field แล้วเราอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษตัวนั้นมาเป็น Infinity ตัวไหนนะครับให้ทำลายมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ทุกตัวตอนนั้นครับผมโดยต้องเป็นมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตีต่ำกว่าไอตัวที่เราอัญเชิญแบบพิเศษมานะ turn ที่เรามีการใช้งานการ์ดใบนี้นะครับเราจะไม่สามารถเข้า Battle Phase ได้ครับและการ์ดใบต่อมานะครับผม6เซียนซามูไรบุกตะลุย 3 ขั้นครับ6เซียนซามูไรบุกตะลุย 3 ขั้นนี้เป็นการ์ดเวทมนต์ที่ว่าถ้าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ 6 เซียนซามูไร 3 ตัวขึ้นไปนะครับเลือกใช้งาน 1 ใน 3 เอฟเฟกต์นี้ครับคือตามธีมของคลิปนี้แล้วนะครับมันจะต้องมีเอฟเฟกต์นั้นเนาะท่านผู้ชมน่าจะรู้กันอยู่นะครับเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยคือทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือถ้าเราเลือกใช้เอฟเฟกต์นี้ก็ใช่เลยนะครับส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ก็คือว่าเลือกทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักทุกใบ ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่าย หรืออีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักทุกใบที่คว่ำหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับแหมพออ่านเอฟเฟกต์นี้แล้วชักอยากจะทำการ์ดเวทมนต์ที่มีเอฟเฟกต์ว่าทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักทุกใบซะแล้วสินะซึ่งถ้าทำคลิปนั้นจริงๆไอ้การ์ดใบนี้มาแน่นะครับผมก็ถือเป็นการ์ดที่น่าสนใจสำหรับซีรีส์ของ6เซียนซามูไรเนาะมีเอฟเฟกต์ให้เลือกทำลายการ์ดเยอะดี เพียงแค่ว่าเราจะต้องมี6เซียนซามูไรอยู่บน field เยอะๆนะการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือพลังเวทคลุ้มคลั่งครับพลังเวทคลุ้มคลั่งเป็นการ์ดเวทมนต์ที่ว่าเมื่อเราใช้งานมันเสร็จแล้วปุ๊บ remove การ์ดเวทมนต์ทุกใบที่อยู่ในสุสานของเราออกนอกเกมนะครับหลังจากนั้นปุ๊บเอาจำนวนการ์ดเวทมนต์ที่ถูก remove ไปคูณ 300 นะครับพอคูณ 300 เสร็จแล้ว ให้เราทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งที่มีพลังป้องกันต่ำกว่าผลรวมการคูณนั้นครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเรา remove การ์ดเวทมนต์10 ใบด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เนาะเราก็จะได้เลข 3,000 มาแล้วมอนสเตอร์ทุกตัวที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายที่มีพลังป้องกันต่ำกว่า 3,000 ก็จะบึ้มเละเทะกันไปหมดเลยนะครับการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Black Burning ครับ Black Burning เป็นการ์ดเวทมนต์เฉพาะทางสำหรับตัวของ Black Magician Girl เลยนะครับโดยที่ว่าการ์ดใบนี้ถ้าเรามี Black Magician Girl อยู่ให้ทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายนะครับโดยที่อันนี้นึกถึง Burst Stream นะ Burst Stream เนี่ยคือทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวเลยนะครับคว่ำหน้าอยู่ก็บึ้มเหมือนกันแต่ทีนี้การ์ดใบนี้เขาเฉพาะเจาะจงมาให้นิดนึงว่าต้องหงายหน้าอยู่แต่ข้อดีก็คือว่ามันไม่ได้มีเอฟเฟกต์จำกัดว่า turn ที่ใช้การ์ดใบนี้ Black Magician Girl จะโจมตีไม่ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อแตกต่างกันที่มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปเนาะการ์ดใบต่อมานะครับผม Synchro Cracker ครับ Synchro Cracker เป็นการ์ดเวทมนต์ที่ว่าเลือกมอนสเตอร์ Synchro 1ตัวที่อยู่บน field ของเรานะครับแล้วทีนี้เอามอนสเตอร์ตัวนั้นกลับเข้าไปใน Extra Deck ของเจ้าของแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งโดยมอนสเตอร์ที่จะเข้าเงื่อนไขว่าถูกทำลายทั้งหมดนั้นนะครับก็คือมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตีน้อยกว่าพลังโจมตีตั้งต้นของไอ้มอนสเตอร์ Synchro ที่เราเพิ่งเอากลับเข้า Extra Deck ไปนั่นแหละครับและการ์ดใบต่อมาการหลับไหลของไคจูที่ถูกขัดขวางครับการหลับไหลของไคจูที่ถูกขัดขวางเป็นการ์ดเวทมนต์โอ้โหชื่อการ์ดบอกอยู่แล้วนะครับว่าซีรีส์ไคจูเป็นแน่แท้เนาะเมื่อเราเปิดใช้งานนะครับผมประโยคแรกของเอฟเฟกต์เลยก็คือว่าทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวที่อยู่บน field ครับผมอันนี้ชัดเจนมากนะครับแต่ทีนี้ทำลายเสร็จแล้วยังไงต่อหลังจากที่ทำลายแล้วนะครับเลือกการ์ดมอนสเตอร์ติดชื่อไคจูจากใน deck ของเราเลือกมา 2 ตัวนะและต้องเป็นตัวที่ชื่อไม่ซ้ำกันด้วยอัญเชิญแบบพิเศษลงไปในสภาพตั้งโจมตีบน field ของเรากับบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งครับโดยที่ว่ามอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญลงมาแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์นี้นะครับมันจะไม่สามารถเปลี่ยนสภาพรุกรับได้และถ้าหากว่ามันโจมตีได้มันจะต้องโจมตีเท่านั้นส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้นะครับถ้ามันอยู่ในสุสานเราสามารถรีมูฟมันออกจากเกมไปได้หลังจากนั้นปุ๊บเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อไคจู1ตัวจากใน deck ของเราเพิ่มขึ้นมาบนมือโดยเอฟเฟกต์นี้ไม่สามารถใช้งานได้ใน turn ที่มันถูกส่งลงไปสุสานนะและการ์ดใบต่อมาเลยนะครับผม Sky Creeper Shoot ครับ Sky Creeper Shoot ก็เป็นการ์ดเวทมนต์สำหรับซีรีส์ Elemental Hero นะครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือว่า ให้เราเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่นติดชื่อ Elemental Hero 1 ตัวบน field ของเรา หลังจากนั้นทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่าย โดยเป็นตัวที่มีพลังโจมตีสูงกว่ามอนสเตอร์ Elemental Hero ตัวที่เราเลือกไปเมื่อกี้ครับ พอทำลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายที่ถูกทำลายไปทั้งหมดทั้งมวลด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับ ตัวไหนมีพลังโจมตีสูงสุดให้เอาพลังโจมตีนั้นแหละครับมอบเป็นความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดว่าตอนนั้นบน field ของเรามีการ์ดเวทมนต์ field Skyscraper อยู่นะครับไม่ใช่เลือกแค่ไอตัวที่พลังโจมตีสูงสุด แต่เอาผลรวมพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่ถูกทำลายนั้นนะมอบเป็นความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้เลยครับโอ้เจอดอกนี้เข้าไปรับรองจุกแน่นอนครับผมการ์ดใบต่อมา Link Party ครับ Link Party เป็นการ์ดเวทมนต์ที่มีเอฟเฟกต์ดังนี้นะครับคือตอนนั้นเนี่ยมอนสเตอร์ลิงบน field นั้นนะครับมีจำนวนของธาตุดั้งเดิมกี่ธาตุมันจะก่อให้เกิดเอฟเฟกต์ดังนี้ไล่เรียงกันมาเลยครับมาดูกันว่ามีกี่ธาตุแล้วมันจะเกิดผลอะไรบ้างเนาะถ้ามี1ธาตุนะครับพลังโจมตีมอนสเตอร์ลิงบน field ของเราจะเพิ่มขึ้น 500 ถ้ามี2ธาตุพลังโจมตีของมอนสเตอร์ลิงอีกฝ่ายหนึ่งจะลดลง 1,000 และถ้าเกิดว่ามี3ธาตุฟื้น life point เรา 1,500 ถ้ามี4ธาตุมอบความเสียหายให้กับ life point อีกฝ่ายหนึ่ง 2,000 แล้วถ้าเกิดว่ามี5ธาตุเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จากใน deck 1ตัวที่มีพลังโจมตีตั้งแต่ 2,500 ขึ้นไปนะครับเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้นะแล้วถ้าเกิดว่ามีธาตุ6ธาตุนะครับ6ธาตุนี่ก็คือดินน้ำลมไฟแสงสว่างความมืดครบเลยใช่ไหมนี่นะครับคือถ้ามี6ธาตุเนี่ยให้เราทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวบน field ของอีกฝ่ายที่มีพลังโจมตี 3,000 หรือต่ำกว่านะครับและตามมาด้วยการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Lightning Storm ครับ Lightning Storm เป็นการ์ดเวทมนต์ที่สามารถใช้งานมันได้เพียง turn ละใบเท่านั้นนะเอฟเฟกต์ของมันก็คือว่าถ้าบน field ของเราไม่มีการ์ดหงายอยู่ เราจะสามารถเลือกใช้งาน1ใน2เอฟเฟกต์นี้ได้เอฟเฟกต์ที่1ทำลายมอนสเตอร์ที่ตั้งโจมตีอยู่บน field ของอีกฝ่ายทุกตัวครับเอฟเฟกต์ที่2ก็คือทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักทุกใบบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งนะและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายนะครับผมการตัดสินขั้นสุดยอดครับการตัดสินขั้นสุดยอดเป็นการ์ดเวทมนต์ที่มีทั้งหมด2เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ที่1เลยก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ synchro 1ตัวที่อยู่บน field ของเรานะครับเอามอนสเตอร์ตัวนั้นกลับเข้ามาใน Extra Deck หลังจากนั้นให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อคาเดียนจากในสุสาน4ตัวอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field หลังจากที่เราอัญเชิญเสร็จแล้วนะครับเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้1ใบให้ผู้เล่นทั้ง2ฝ่ายดูการ์ดใบนั้นพอดูการ์ดใบนั้นเสร็จแล้วดูซิว่ามันเป็นมอนสเตอร์คาเดียนหรือเปล่าถ้าเป็นมอนสเตอร์ติดชื่อคาเดียนอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษโดยไม่สนใจเงื่อนไขนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่มอนสเตอร์คาเดียนขึ้นมาปุ๊บให้ทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวที่อยู่บน field ของเราและเราก็จะต้องเสีย life point ไปครึ่งหนึ่งด้วยนะครับแหมอ่านเอฟเฟกมาหลายใบแล้วนะครับก็จะได้รู้ว่ามีเอฟเฟกทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งก็เยอะแยะทำลายมอนสเตอร์บน field ของเราด้วยของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยก็เยอะแยะนะครับแต่การ์ดใบนี้ค่อนข้างเจาะจงว่าทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวบน field ของเรานั่นเองนะครับและตามไปด้วยเอฟเฟกที่2ก็คือว่าการ์ดใบนี้ถ้าหากว่ามันถูกส่งลงไปสุสานด้วยเอฟเฟกของการ์ดมอนสเตอร์ติดชื่อคาเดียนนะใน End Phase เอฟเฟกนี้ก็จะทำงานคือเราสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์กับดัก1ใบจากในสุสานของเราเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาที่มีเอฟเฟกในการทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวนะครับ ซึ่งประโยคนี้ท่านผู้ชมน่าจะได้ยินมาหลายครั้งนะครับเพราะว่าทุกใบมันเขียนเอฟเฟกต์ประมาณนี้จริงๆคือถ้าเอาการแปลตรงๆก็คือทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวบน field blah blah นะครับแต่ทีนี้มันก็อาจจะมีการยืดหยุ่นได้บ้างถ้าเกิดว่าเราจะอธิบายในแง่ที่ว่ามอนสเตอร์ที่จุดๆนั้นทุกตัวจะต้องถูกทำลายอย่างเงี้ยนะครับมันก็สามารถพูดในบริบทนี้ได้เช่นกันนะแต่ให้เข้าใจว่าการ์ดที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะครับ image การเอาไปเล่นเนี่ยมันจะเกิดภาพประมาณนี้แหละครับมอนสเตอร์อยู่บน field หลายๆตัวก็อาจจะตุ้มตำตุ้มตำตุ้มตำพร้อมกันได้อะไรประมาณนั้นเลยเนาะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมฟังแล้วยังรู้สึกว่ามีการ์ดใบอื่นที่สามารถเสริมมาได้ผมอาจจะตกหล่นไปอย่างนี้นะครับคอมเมนต์เพิ่มเติมกันมาได้เลยนะครับผมส่วนในคลิปนี้นะครับผมท่านผู้ชมรู้จักการ์ดใบไหนมีวิธีการเล่นอะไรยังไงเกี่ยวกับการ์ดใบใดบ้างอย่างนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นกันนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ